สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะเจ้าของบ้านใหม่นี่
ชื่อปูค่ะ
ชื่อปูนะ
ค่ะ
น้องปูมายังไงคะถึงสนใจบ้านหลังนี้
อ๋อบ้านหลังนี้เป็นหลังที่สองแล้วค่ะ มีในหมู่บ้านหนึ่งหลังแล้ว
อืม
ตอนนี้ซื้อสามหลัง
ว้าว
อันนี้หลังที่สอง
ค่ะทำไมถึงเลือกที่นี่เป็นหลังที่สองคะไม่เบื่อเหรอ
อ่า ไม่ค่ะ เซลล์ที่นี่พูดจาเพราะทำงานไว แล้วมีของที่แบบว่าจูงใจให้คนเข้ามาอยู่ที่นี่เยอะ
อ๋อ
อาทิเช่นติดการทำงานของโรงงานแบบว่าเป็นอมตะจีนใกล้ใกล้ตลาดใกล้ที่ทำงานค่ะ
อ่า ค่ะ อ
แฟนืก็ทำงานอยู่แถวนี้เนาะก็เลยสะดวกทุกอย่าง
ม ค่ะใครตัดสินใจน้องตัดสินใจเองหรือแฟนตัดสินใจ
หนูค่ะเพราะว่าหนูมีแล้วหลังนึงเนาะแล้วทีนี้มันสะดวกทุกอย่างจริงๆแล้วก็เซลล์พูดเพราะเซลล์ให้การบริการดีหลังการขายแล้วก็ตอนขายด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมแล้วนี่ที่เห็นติดผ้าม่านแล้ววันนี้ย้ายเข้าอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราพรุ่งนี้อีกหลังนึงจะได้เข้าอยู่ให้เป็นทางการ
โอ้โห ดีค่ะก็ขอให้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะคะ
ค่ะขอ นิดนึงได้ไหมที่นี่นะคะ ติดใจอย่างหนึ่งคือบริการดีพูดจาดีแล้วก็
ค่ะ
ถึงมันจะมีปัญหาเล็กน้อยคือเรื่องประปาเพราะว่าเราทำถนนเนาะแต่แนะนำถ้ามีใครอยากได้ที่นี่จริงๆอ่ะแนะนำเลยเพราะว่า หนึ่งใกล้ตลาดสองใกล้ที่ทำงานและถ้าใครมองไว้ว่า ต้องการ ซื้อแล้วก็ขายต่อขายง่ายสะดวกค่ะแล้วก็ในการทำสัญญาไว้ด้วย
อื ม
แค่เอกสารเราครบไม่ถึง7 วัน ถ้าแล้วแต่เคส by เคสด้วยนะคะต้องดูตัวเองด้วย นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ชอบทำงานไวและถูกใจด้วย
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ชวนเข้ามาชมโครงการกันนะคะแล้วก็ลองดูค่ะว่า
นี่นะคะ
ได้ทองด้วย
เอกสาร
ใช่ค่ะเซลล์ให้ทองด้วยนะคะแนะนำเพื่อนมาซื้อได้แล้วสามหลังค่ะ
ค่ะลองดูนะคะเอกสารยื่นความสามารถในการกู้ให้กับเซลล์ดูแลนะคะไม่เกิน7วันค่ะเดี๋ยวเราจะบอกผลไปนะคะแล้วก็หลายๆคนค่ะวันนี้โอนพร้อมกัน3หลังนะคะหลังต่อไปขอให้เป็นบ้านของคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่